สวัสดีเด้อครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อ อยู่สุขสบายดีเนาะครับเนาะอ่ามื้อนี้ช่อง วี ไอ พี กะสิมานำเสนอหวยลาวเด้อครับลาว วี ไอ พี เด้อ วี ไอ พี <laughs> พูดอีสานที่ไรหัวเราะตัวเองทุกทีเลย มันก็พูดได้อยู่แต่ว่ามันหลงสำเนียง อ่า เมื่อนี้ช่อง วี ไอ พี กะสิมานำเสนอ อ่าลาวเด้อครับเด้อลาว วี ไอ พี สิออกประมาณสามทุ่ม ครึ่ง อ่าสามทุ่มครึ่งนี่แหละเนาะอ่าลงทุกมืออยู่ก็ได้ก็ยังลืมอยู่สามทุ่มครึ่งนะครับ ขอบพระคุณหลายๆนะครับ สมาชิกทุกๆท่านเลยครับ ที่แวะเข้ามาชม แล้วก็กดถูกใจตลอดมาทุกคลิปทุกคลิปเลย แล้วก็สมาชิกเก่า เอฟ ซี เก่าก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับ เด้อที่แวะเข้ามา เบิ่งช่อง วี ไอ พี ช่องน้อยๆนี่เด้ออ่าขอขอบพระคุณขอให้ทุกท่านสุขภาพดีอ่าบ่เจ็บบ่จนร่ำๆรวยๆแล้วก็อ่า สมาชิกใหม่เข้ามาใหม่ก็กดติดตามก่อนเด้อครับเด้อกดติดตามแล้วค่อยกดถูกใจ แม่นบ่ล่ะแม่นอยู่อ่า <laughs> กดติดตามแล้วค่อยกดถูกใจนะครับเด้อขอบพระคุณหลายๆช่อง วี ไอ พี ก็สิมานำเสนอเลขเด่นสามตัวเอ่อสามกับสี่กับสองคือตัวกันเด้ออืมเฮาได้เด่นแล้วสอง สาม สี่เน้นที่สามกับสี่ตัวกันก็คือสอง <laughs> เว้าไปเว้ามาคล่องแล้วบัดนี้ <laughs> เว้าไปเว้ามาคล่องแล้วอ้าวบัดนี้ เฮาได้สามได้สี่ได้สองแล้วเฮาก็มาหาชุดเน้นเด้อครับเด้อในวงกลมก็คือสีแดงก็คือชุดที่ว่าหน้าสิมาหลายที่สุดว่าเถอะซุ้มที่บ่ได้วงกลมนี่คิดว่าได้คะแนนหน่อยว่าถ้าพูดง่ายๆน่าสิบ่มาหรือว่าอ่าน่าสิมาอยู่เออก็พิจารณาก่อนนำไปใส่นะครับเด้ออืม เอาสิเงียบแล้วสิให้เวลา สองสามนาที นับหนึ่งถึงยี่สิบ นับในใจนะครับบ่แม่นนับนอกใจเด้ออืม อ่า อ่าจดทันบ่ล่ะครับ จดบ่ทันเอามือแตะพักวิดีโอไว้เด้อแล้วก็หรือว่าสิเบิ่งอีกจักห้ารอบก็ได้ <laughs> อ่าขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีนะครับรับเงินรับทรัพย์เด้อช่วงสามทุ่มอ่าลาวรอบดึกเด้อครับเด้ออ่าก็ขอบพระคุณหลายๆที่แวะเข้ามาชมพ้อกันมื้อใหม่เนาะอ่าสำหรับมื้อนี้โชคดีครับสวัสดีครับ